ไปกันต่อเลย
เออ
เก้าเก้า
ยืนนิ่งๆก่อนดูท่านั้นก่อน
ท่าไหน
ท่ากระเทย
<chuckles>
<laughs> เนี่ยนะ
ปืนอันใหญ่มากแล้วถือมือเดียวแล้วก็กระดิกแค่ข้อมือข้อมือแข็งแรงมากเลยนะคะ
<laughs> น่าจะหักแล้วล่ะ
A bear. The princess. An uncle. The Great Depresso.
ก็ไม่ใช้ pistol เลย pistol เหลือกระสุนเป็นร้อย
ไม่ใช้แล้วกาก
กล่องนั่นอะไรอะคะ
อันนี้อ่ะอันนี้เหรอใช่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เหรอ
ใช้อันนี้ไปก่อน เผื่อเจอ hunter อีก เอออ่ะพอดีจ้ะ ว้าย
ทำไมต้องพูดว่า part ที่แล้วอ่ะ ก็คือไอคลิปนั้นคือ part เดียวคือคลิปเดียวเหรอ
ไม่ใช่สิ
เออว่ะเราลืม
สองชั่วโมง ครึ่ง
<laughs> ตัดไปไหม <laughs>
ไม่เขาจะได้รู้ว่าเราทำงานยังไง ฟังไว้นะครับคุณลูกค้า
นี่ห้องนี้ห้องนี้เรา
โอ้ยห้องนี้
ไม่ได้เข้า
ห้องนี้เท่จังเลย
ออเดอร์
ในนั้นมีหัวพี่หมีไหมนะ
ห้องอะไรอะห้องหุ่น
ไวท์อัมเบร่า
ไว้ <chuckles> Umbrella มี black มี white ด้วยเหรอคะ
อืมใช่ใช่แต่ว่าไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมีหรือเปล่าแต่ว่าไอเนื้อเรื่องปัจจุบันน่ะมีนะ อันนี้อีกแล้วอ่ะ
ก็คือจะมีแต่คนขาวใช่ปะ
เฮ้ยไม่ใช่
ทีมนั้นก็จะมีแต่
นั่นมันหัวสัตว์สตาฟนี่คะ
<laughs>
มีตั้ง มีแต่กวางกับนก
มีกวางมีนก มีแต่กวางกับนก
ไม่มีหมีเหรอ
ไม่มีเพราะหมีอยู่นี่
อย่ามาเรียกอินซีว่านกนะไอ้พวก
มีปีกก็เป็นนกนะคะมีปีกมีจะงอยปาก อุ๊ยอะไรอะ
ไอเทม เดี๋ยวนะมองไม่เห็น <laughs> นี่ไงต้องดันอันนี้ก่อน ดันสิดันสิ
ก็คือดันตอนมืดไม่ได้อะนะ
ดันดัน
ไม่ใช่ดันได้แหละแต่มองไม่เห็นนะ แล้วก็ปิดไฟ
<chuckles> เออ
บันไดอยู่ไหนอ่ะ <laughs> มองไม่เห็นอ๋อ นี
เฮ้ย่ จิวเดินขึ้นไปบนอากาศ
<laughs> นี่เพชรสีแดง
เดี๋ยวไม่เห็นกันเหรอ ชัดซะขนาดนั้นสีต่างกันแสดงว่าจอ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะมองไม่เห็น
กาก
เดี๋ยวนะ
นะ
จอกาก
จริงอ่ะ
<laughs> ใช่มองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวแคป เดี๋ยวแคปให้ดู
แคปรูปเปล่า
แคปหมา
เอ
เออ
อ
บริษัทที่สร้างเกมนี้
รู้จักแต่แคบหมู
แคปคอม
แคบแผ่น
แคปเชอร์นะ
เฮ้ยไม่เอาแล้วโอ๊ย
โดนควรเชื่ออะไรไม่รู้จัก
ชื่ออีม
<chuckles>
นี่เฮ้ย
ท้องเขียว เออ
ตกใจตกใจ
<laughs> มันพุ่งมาอย่างนั้น
เออทำไมมันโซนิกอะเออ
ตกใจ
สไลด์เบรกด้วยนะอย่างฮา
นั่นมันจิวออน อ๋อนี่ไงในที่สุดก็เจอตา ตา ซ้าย
ตาแดง
ขวาดิ
ชานมไข่มุก
ซ้าย
ไหนชานมไข่มุก
โอ้แมกนัม
ซ้ายบ้านเธอสิ
ซ้าย แมกนัมโคไพทอน
หมุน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 
มันคือตาขวาของเสือ
อ๋อเออใช่ตาขวา <laughs> เอ๊ะ
เราพูดถึงตาไม่ได้พูดถึงด้าน
ทำไมเสือถึงโผล่มาแค่ครึ่งตัวเสือจูออน
<laughs> ไม่ใช่นั่นเดลิง อ้า
นั่นจะดิง เอ๊ะ
<laughs>
ไม่เหมือนกันเหรอผีที่ออกมาจากทีวี
ไม่
ผีออกจาก
<laughs> ไม่ใช่
เหมือน
ทีวีไม่ได้ชื่อจูไม่ใช่จูออนเหรอคะ
โว้ย ไม่
ไม่เหมือนอันนั้นซาดาโกะ
หรือไม่รู้อ่ะ เก่าขนาดนั้น
<laughs>
อะไรอ่ะ พี่หมีเปิดประตูเหรอ
นี่นะ
ร้องใหญ่เลยเป็นนักร้อง
อยากได้ผีกลับมามากกว่าตัวอะไรเนี่ย
กบไงเนาะ
ทำไมมีแต่เดอะฮัก
<laughs>
เอาซอมบี้กลับมา
เดอะฮักในสายตาลุงเป็นยังไงกันแน่นะ
เอายาไปเผื่อแล้วกันนะกลัว แล้วก็ อะไรดี หนังสือเออ อันนี้เก็บไป ไป
ก็
แต่ขึ้นต้องขึ้นไปเก็บกระสุนแมกนัมก่อน
อืม
ลืมเก็บ ที่ไม่เก็บเพราะว่า
ตัด
ไม่รู้ว่าปืนอยู่ไหนแต่เมื่อกี้ได้ปืนแล้ว
อ๋อ
ตัดฉากเปิดประตูกับเดินขึ้นบันไดออกไปเกมจะสั้นลงครึ่งหนึ่ง
<laughs> ก็จริงนะ จริงๆมีอีกที่ให้เก็บแต่ว่า ลืมแล้วว่าอีกอันอีกที่หนึ่งไว้ไหน
อืม อันนั้นเหรอกระสุนแมกนัม
ใช่
มันกระสุนแมกนัมมาเหมือนขวดยาเลยอะค่ะ เหมือนกระป๋องแก๊ส
<chuckles> ก็ป่องแก๊สกับหัว อืม
แมกนัมเป็นปืนอัดลม
ไปเลยแล้วกันเสียเวลา ช่างมัน
พร้อมจะลุยมานานแล้ว
ใช่พร้อมจะลุยมานานแล้ว
ฉากมันเป็น 2D หรือ 3D อะดูไม่ออก
เป็น 2D สิเป็นภาพ
ภาพมัน แบนเลย
แบน
เอ อ
อืม นั่นสินะคะ
ๆอ๋อลงไปเก็บห้องนั้นก็ได้นี่นะ <chuckles> เข้าใจอยู่คนเดียวโอ้ย เฮ้ยตีอะไรอ่ะ
โอ้ อ๋อนึกว่ากระเด็นนะนั่นคือกระโดด
โอ้ยไม่ สามนัดไม่ตาย ไม่เอาแล้วอย่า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 
ในป่ามีแบบนี้ไหมคะ
เออ ไม่มี <laughs>
อืม
เอ
<laughs>
อ
อืม
อุ้ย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 
โอ้
เออไม่ทันลงบันไดก่อน
<laughs> ลงอย่างใจเย็น
เล็ก
ไม่ได้ขำท่าแล้ว ขำที่แบบวิ่งมาอย่างเร็วแล้วก็ หยุด
<laughs>
<laughs>
เออไม่ตก
ก็กลัวตกบันไดไงคะ ใครๆก็ต้องกลัวตกบันไดทั้งนั้นแหละ
ใช่ต้องเดินอย่างระมัดระวัง
ใช่ เห็นเขาบอกว่าคนแก่ตกบันไดนี่คือแบบเจ็บหนัก จริงปะลุง
จริงสิ
หรือเอาลูกซองเก็บดีอะ <chuckles> อุ้ยเสียงอะไร
งั้นลุงก็ไม่กล้าวิ่งลงบันไดอะเด็ก
ไม่ใช่แค่บันไดอะทุกอย่าง แค่ลม
นี้ก็ได้
อืม
เอ้ยไม่ลืมของ <laughs>
ลืมของ
เพิ่งนึกขึ้นได้อ่า
ลืมอะไรอ่ะ
เออลืมอันนี้
ตัดฉากห้องเก็บของออกไปก็จะสั้นลงอีกครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
คนเราก็ต้องเตรียมตัวปะคะ
ลืม ทำไมนี้ไม่พออันนี้ลืม
ตัด ฉากแบบเปิดกระเป๋า item หยุดเวลาไปก็จะสั้นลงอีกครึ่งหนึ่ง
ถ้าจะตัดขนาดนั้นไม่จะเหลืออะไรคะ
<laughs> เหลือ gameplay เน้นๆไง อุ้ยอีกแล้วโอ้ยเจ็บ
มีเสียงจิ้งหรีดด้วย
ยา มีเสียงหมาหอนด้วยได้ยินไหมอะ
จิ้งหรีด โอ้ยได้ยินแล้ว
อุ้ย เอ้า
อะไรอะแค่นี้ก็ต้องโหลดเลยเหรอคอยดู Silent Hill นะ
<laughs> อันนั้นเขาใช้หมอก บังทั้งเกมไง
Open World <chuckles>
มันเป็นเกมที่ออกมาใกล้ๆกันเหรอคะแต่ก็เลย
3 ปี ไม่ใกล้นะ
ว้าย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 
ทำไมถึงเอามาเทียบกันล่ะคะ
ก็มันพร้อมอะพร้อมกันและกัน
เอ๊ะ
Silent Hill เริ่มก่อนไงแล้ว Resident ก็เอาบ้างเว้ย
เอาบ้างเว้ย
เพราะมันออกสลับภาคกันอยู่แล้ว
เอ๊ะ
อื
เอ๊ะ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 
ม พี่หมีเล่นกับหมาน่ารัก
<laughs> ไม่ใช่ เออ
เมื่อไหร่จะทิ้งหนังสือนั่นสักที เอาไปเผา
แหม ถ้าเผากัชก็กลับโลกปีศาจสิคะ
<laughs>
รำคาญอ่านก็ไม่อ่าน
กัดไหนอะกัดกัดล่ะ
กัชเบล
อ๋อ ได้แผนที่สวนมา อุ้ย
แผนที่สวน
จะตายไหมอะ
แต่มีแผนที่พี่หมีก็ไม่เห็นดูเท่าไหร่เลย
<laughs> พอดูไม่ออกเลย อ้าว <laughs> มันไม่จำเป็นขนาดนั้นนะเพราะว่าจำพอจำได้อยู่บ้างว่า
อ๋อ
ประมาณไหน
เพราะนี่คือคฤหาสน์พี่หมีเองสินะคะพี่หมีคือตัว่ร้ายมาตลอด
ใช ใช่แล้ว
หนูว่าแล้วเชียว
นี่แล้วเราก็ต้องปิด น้ำตรงนี้
ทอมเวสเกอร์อาบน้ำอยู่เหรอคะ
ก็ไม่ได้ล้างสบู่ไง
<laughs> เดินมาเป็นฟองๆ
ใช่ ก็มีฟองเต็มหัวเลย
<laughs>
โอ้ เก็บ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  เราจะโดนหมาฆ่าตาย
ไม่หรอกค่ะหมาทุกตัวน่ารักและเป็นมิตร
<laughs> นั่นเสียงอะไรนะ อ๋อ เอออย่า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 
โอ้
ยังไง
กระโดดแบบ
ตอนแรกตรงนี้มันมีน้ำตกกันไว้นะถ้าเปิดน้ำตรงนั้นเออ
กัน
ก็ต้อง
อุ้ยน้ำตก
<laughs> ไม่ใช่น้ำตกแบบนั้นสิ
น้ำตก ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีแต่น้ำตกคะร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีน้ำใส
มีดิ
เพราะว่าอร่อย
ทำไมร้านที่หนูไปกินไม่ค่อยมีน้ำใสเลย
เขาขี้เกียจทำมันไม่ใช่สูตรเขา
ไม่มีกล่องเหรอ
แล้วลุงไม่ได้พูดถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำตกด้วยพูดถึงน้ำตกที่เป็นลาบ
อ๋อลา
เอ๊ะมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหมอะ
อาหารอีสาน ไม่อะ
<laughs>
แค่เอามาใช้คำว่าน้ำตกเหมือนกันเฉยๆล่ะ
ใช่
อุ้ย
Oh, Jill, what good timing.
ดี จ้า
A moment ago I heard someone's voice coming from this hole. Let's go together since it's dark and we can't see very well.
เท้าเอวคุย
สวัสดีก้อน
อุ้ย อุ้ย จะไปกับเขาดีไหม
ไม่ อะไม่ไว้ใจ คนเลว
แต่พี่มีไว้ใจ
เดี๋ยวนะ
ดูหน้าก็รู้แล้ว
นะ แบรี่น่ารัก
Okay, let's go.
Okay, then I'm gonna cover you. Let's hurry.
จิวทำไมโง
Hey, are you all right?
่
<laughs>
I can go first if you want me to.
อ่าเอาไงดี
ลุงจะบอกไม่ไว้ใจแค่หน้าตาเขาลุงจะสอนให้หนูไม่ไว้ใจคนจากหน้า
อ่ะอันนี้ไม่ไว้ใจ
ไม่ก็
เราไม่ควร
แล้วกัน
ดูหน้ามันสิ
อันนี้
เราไม่ควรตัดสินคนที่
Okay,
หน้าตาไม่ใช่เหรอคะ
let's go, Barry. I'm depending on you.
คิดว่าคนที่เล่นมุกจิวแซนด์วิชเป็นคนยังไงอะ
<laughs>
เป็นคนหิวข้าวเหรอคะ
<chuckles>
<laughs> ตามเป็นโปเกมอนเลย
โปเกมอน ไปทางไหนดีอะซ้ายหรือขวาดี
แถม body block เราได้ด้วย
<laughs>
ไปขวาค่ะไปขวา
เอาเข้าซ้ายไปแล้ว
ถ้าให้เขาไปก่อนเขาก็จะเดินไปของเขาเองอะนะ
อ่า
แล้วเราไม่ตามก็ได้อะ
นั่นสินะ
<laughs>
มีอะไร
ถ้าเขาไปก่อนเขาก็จะแค่เดิน
อันนี้เลือกให้เขาตามอะมันเลยเป็นอย่างงี้ไง
เดินตามเราแต่ตามข้างหน้า
ใช่
เออ
เป็นโปเกมอน
อ๋อเออตามข้างหน้าหรือเปล่า <laughs>
มันไม่ยากไปหน่อยเหรอคะตามข้างหน้าเขาจะเขียน
<laughs>
AI ยังไง
โอ้
น้อง
อุ้ย แบร์รี่ช่วยเรา
อุ้ยประหยัดกระสุนเลย
ใช
<laughs> ทำไมแบตที่ยิงแรงกว่าเราเยอะเลย
่
ทำไมต้องพยักหน้าแบบจัดด้วยอะ
<laughs>
พยักหน้าแบบจัดต่างจากพยักหน้าธรรมดายังไงอะ
<laughs>
พยักหน้าสมน้ำหน้า
เออ เอา
Is that Jill?
Is that voice Enrico's?
อืม
Yeah?
You're alive!
Wait there! Are you with anybody, Jill?
ไม่ตอบ
What? Oh, yes.
Oh yes Oh yes
ฉันอยู่กับอีอ้วนนะ
Enrico!
เอ๊ะ
So, Barry and Jill together.
อุ๊ย
Are you all right, Enrico?
The stars are doomed. Someone is a traitor.
มีคนทรยศ
Everything was plotted from the start by Umbrella. Huh!
โอ้
เขานั่งนิ่งๆไม่เป็นเหรอเอา
เยอะ เขาสะอึก
อือ เขาสะอึกน้ำแดงตายอ่ะ
แบรี่เมื่อกี้มึงยิงใช่ไหม
Enrico!
<laughs> ขายะ
นั่นคือเสียงอะไรอะ
ต้องเป็นคริสยิงแน่ๆเลย
แน่นอนก็ไม่อยู่ที่นี่นี่นะ
ใช่คริสเป็นตัวร้ายแน่ๆเลย
หน่อยแน่
เขาขยับไม่ได้เพราะอะไรแผลเหรอ
อาการบาดเจ็บหรือเปล่า
อ๋อ ถือ
ไม่แปลหรอก
อะไร อืม
แปลกันเอาเอง มีทั้งสองหัว
<laughs> ของกากไม่เก็บ
มันคืออะไรอ่ะ
ให้กระสุนปืนพกมา แบรี่กำลัง ตรวจสอบอยู่ ไม่ ไม่มีอะไรหรอ
น่าจะกรรมอะไรที่มีค่ากว่านั้นนะคะ
มันลองเก็บมาสิ เพื่อมีอะไร <laughs> โถ่ย
<laughs> ลบช่องเปล่าๆ
ไอ้ แบรี่ไม่พูดกับเราเลยอ่ะ ฮะ
แบรี่รอให้เราเดินออกไปเราจะได้หยิบเข้าปาก
แบลลี่กินคนอย่างนั้นเหรอ
<laughs> แบรี่กินคนไปแล้ว
ก็ ก็หิวอ่ะในห้องนั้นหมดแล้วไง
<laughs>
เกลี้ยงเชีย
ยา
น้อง
อ๋อ ตาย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  วาย น้องกบกระโดด
กบกระโดดกบกระโดดกบกระโดดข้ามรั้ว
อย่านะอย่านะ เย
ถ้าแมกนัมจะนัดเดียวตายหรือเปล่าคะ
่ ใช่แมกนัมนัดเดียวตาย เอ๊ะ เมื่อกี้เราเข้าทางนี้ใช่ไหมแต่ไปโผล่ทางนู้นใช่ไหม ตอนออกมา
อืมจำไม่ได้
น่าจะเชื่อมกันมั้ง ช่างมัน เราได้ของที่เราต้องการแล้ว
กบกระโดด
กระสุนปืนน่ะล่ะคะ
กบกระโดด
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้
กระโดด
กบกระโดด
นั่นอะไรนะ
เย้ ย
นั่นเสียงลูกแมวเหรอ
Inception
Inception
มันคือเสียงลูกแมวลูกหมา
ใช่เขาอัดเสียงลูกแมวมาใส่
มีแมวกับหมาอยู่ในนั้น แล้ว <laughs> แล้วจิวก็แยงเข้าไปอะนะ
แล้วเขาแย่ง
เขาหมุนทำไมอ่ะเขาหมุนให้มันเท่าเดิมอ่ะกี่รอบอ่ะเมื่อกี้ มันคือที่เดิมอะ
เขา ไม่มันมีรูเปล่าๆบนพื้นอยู่ไง
เฮ้
ก็ต้องหมุนให้มันเป็นพื้นที่เหยียบได้
อ่า
เพราะว่าเขากระโดดไม่ได้เออเขา
ลืมไปว่าเขากระโดดไม่เป็น
ใช่เพราะเรากระโดดไม่เป็น
กระโดดไม่เป็นใช่
มาริโอเกมเก่ากว่านั้นตั้งเยอะยังกระโดดได้เลยค่ะ นั่นไม่ใช่ประเด็นสินะ
อุ้ยนั่นหิน นั่นหินเหรอ
ช็อกโกบอล
รู้เลยนะคะ
เออ
นั่นไง
<laughs>
<laughs>
ก้มทำไมอ่ะจิว
ทำ
โหล
ทำความเคารพ
ถ้าโดนทับ จะกลายเป็นจิวโบโลน่า
<laughs>
จะกลายเป็นจิวช็อกโกบอล
จิวเบคอน จิวหมูสไลด์
โอ้ยมาอีกแล้วอ่ะ
อยากกินหมูสไลด์
อุ้ยโอ้ย อ๋อโอเค
ตายแน่ไม่มียา
<laughs> ยาหมดอ่ะ
อย่าแช่งพี่หมีสิคะ ทำไมลูกซอง <laughs> อันใหญ่กว่าบาซูก้าอีก
เออ
<laughs> ไม่รู้
ไม่สาแก่ใจค่ะบาซูก้าแท้ๆ
วัด เออ
แฮร์รี่
อ้า
ทำไมไม่ตามผีเสื้อไป
ไปตามแฮกริดมาเดี๋ยวนี้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
มันชื่ออะไรนะคะ
เออชื่ออะไรวะ <laughs> ลืม
อารากอก
เอออารากอก
อ้า
เอ๊ะขามันขาดไปข้างหนึ่งเหรอคะที่โดนยิงเมื่อกี้
ใช่ใช่มันขาดมันต้องยิงขาแน่เลย
โอ้ สุดยอดไปเลย
อู้ กลัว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 
เขาเดินไม่ได้อะเขาหมุนได้อย่างเดียวอ๋อเดินได้
อะไรกอก
<laughs> กลัวกลัวกลัว
ที่มันแคบไปมั้งคะทำไมเขาเหมือนปูเสฉวนกว่าไหม
อุ้ย
<laughs> อะไรกอกไม่นะ
เย่โอ้ยมันออกมาแล้ว
อะไรออกมาไม่เห็นมีเลย
เหยียบมัน
มันออกมาแล้ว
เหยียบ
มันอะไร
อี
น้อง
เออ
เฮ้ยไม่โอเคไม่โอเคไม่โอเคอี
ทำไมต้องตามแมงมุมทำไมไม่ตามผีเสื้อไป
อีไม่ชอบเลยนะกลัวโอ้ยอย่ากัด
ตายแน่ ตาย
ดูมันแรงขนาดนั้นเลยเหรออ้าว
แรงจะต้องเปลี่ยนปุ่มเลยเหรอคะ
อุ้ยแดงไม่ใช่ส้มแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า เอ้ามันเปิดยังไงอะ
เอานิ้วถูหรือไฟแช็กหรือเปล่าคะ
กระสุนไฟไงเขาให้มาแล้วน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หรือใช้มีดคะ น่าจะใช้มีดนะน่าจะ make sense กว่า
เขายังจะไปเติมกระสุนอีก
เติมไว้ก่อนเนี่ยอย่าตามมา
ทั้งๆที่มันเปลี่ยนไม่ได้ เออ
ตายตาย
แต่นั่นมันลูกซองนี่คะ
นั่นลูกสองนั่นลูกสองตาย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 
อุ๊ยเหลือตัวเดียวก็
นี่เนี่ย
อ๋อมันคือกระสุน
มี
launcher เนาะ
ใช
ใช่
่ <laughs>
จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห
จุ๊บ ยี่
เสียงน่ารักมากเลยค่ะ
เพิ่งมีประโยชน์ถือมาทั้งเกม
อุ้ย จะตายไหมเนี่ย
แล้วเพิ่งมาแจกตรงนี้นะคิดดูถ้าเราแบบไม่มีแล้วเราต้องกลับไปเอาจูกล่องอะ
โอ้โหแล้วกล้องอยู่ไหนอ่ะ
<laughs>
อืม
อุ๊ย
อะไรล่ะคะ
อะไรเหรอ
อะไรตึ๊ดๆแต่เมื่อกี้ไม่มีอะไร
อะไรติดติด
อ๋อ
ห้องเซฟ อ่ารอดแล้ว
เป็ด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 
<chuckles> เอากระสุนเก็บก่อนเลย
ลูกซองไม่ดีแล้วมั้งเนี่ย <chuckles> อันนี้เก็บไว้ก่อน
ใช่บาซูก้าดีกว่าค่ะ
โยกหัวซิแข่งกันโยกหัวดูว่าใครจะโยกได้หนักกว่ากัน
หืม
รู้ได้ไงว่า
โยกเร็ว
หนูกำลังโยกอยู่แท้ๆเลย
โยก
<chuckles> โยกอะไรกัน
หนูโยกก่อนลงพูดอีก
โยกจนหลุด ไม่อะลุงก็ โยกก่อนพูดเหมือนกัน
อืม
ยังไม่หยุดเลยตอนนี้
มาพนันกันไหมคะ พนันกันไหมว่าใครโยกก่อน
เดี๋ยวตอนตัดตัวเอ้ยตอนตัดต่อเดี๋ยวก็รอเองเอ้ยรู้เอง
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
<chuckles>
หนูโยกตั้งแต่ต้นคลิปอะ
<laughs> อื
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเสียงเสียง
ม
<chuckles> เออ อะไร เออ
คิวเลิกตดเดี๋ยวนี้
<laughs>
ท้องไม่ดีก็ไม่ต้องมาปฏิบัติการ
นั่นคือเสียงตดจิวเลย
โน เออ งั้น save ไปด้วยเลยแล้วกัน
เจ็บ เอาจริงๆเราเอาตลับหมึกใส่ในพิมพ์ดีดยังไงอะไม่เคย
ไม่รู้เหมือนกันนะ มัน
เอานิ้ว
คือหมึกนะ
ถูๆที่แป้นพิมพ์
<chuckles> ไม่รู้มันคือหมึก save นะ
หนูไม่เคยรู้เลยว่าหมึกมันใช้กับพิมพ์ดีดยังไงลุงรู้ไหมอะ
มันเป็นแกนไง แกนหมึกอะ อันนี้ไม่รู้นะว่าของเครื่องของฝรั่งมันจะเป็นเหมือนของไทยหรือเปล่า
แล้ว
ก็คือเป็นแกน หมึกที่อยู่ข้างหลังแล้วแบบไอ้หัวเป็นหัวพิมพ์ดีดมันกดกระดาษลงไป
อ๋อ
ไปโดนแกนนะใช่ไปโดนแกนที่เป็นหมึกอะ
มันไม่ได้ หนูนึกว่า
ใช่
หมึกต้องป้ายอยู่ที่ตัวพิมพ์ทุกอันแล้วมันไปแปะกระดาษซะอีก
ไม่อันนั้นก็ไม่รู้อะจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใช่
อืมอุ๊ย โอ
เพราะว่าจำได้ว่าไอ้ตรง
้
แม่พิมพ์ตรงหัวตัวอักษรมันเปื้อนเนาะ มันเปื้อนทุกอันเลย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันแน่
ทำไม
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะเติมหมึกยังไงอะทาทีละอันเหรอ <laughs>
สมัยก่อนนี่มันลำบากจังเลยนะคะ
<chuckles>
อะไรเหรอ
ช็อกโกบอลอีกแล้วอะ
อ๋อ
เราจะช่วยลูกหมานั้นได้ไหมอะ
ก็บอก ลูกหมาที่โดน
ไม่ได้แล้วเราต้องทุบกำแพงออกมาไม่ได้หรอก
เอาไขควงแยงเข้าไปอะเหรอคะ
เอา เอ้ย
Inception
ไม่
เอา
คือจิวกระโดดไม่ได้ลืมแล้วเหรอ
นึกว่าต้องหมุนไว้ข้างล่าง นึกว่าต้องหมุนไว้ข้างล่างให้ ลูกบอลเอ้ยให้ลูกบอลตกลงไปในรูแล้วค่อยผ่านไปซะ
เออแล้วเราจะผ่านยังไง
นี่ไง
ออกไปด้านนี้
อ๋อ
โอ้ย ติ๊ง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  เอ่อ
กากอยอีกแล้ว
อะไรอ่ะ เหยียบอันนี้
อุ๊ย อ๋อ
แล้วอันนี้ล่ะ รู นี่
เออ
อ๋อโอเค
อ๋อ
มีลูกหมาอยู่ในกำแพงเต็มไปหมด
น่ากลัว
<laughs> นักวิทยาศาสตร์ที่นี่ใจร้ายเนอะเอาหมาฝังไว้ในกำแพง
อืม
<laughs>
แต่ว่าถ้าพี่หมีดันกากอยอันนั้นเข้าไปใน ติดกำแพงมันอย่างก็จบละค่ะ
ใช่เอ๊ะ
ก็จะเอาออกมาไม่ได้อีกเลย
เออใช่ถ้าติดอีกฝั่ง
มันคือตรง มันคือตรงนี้หรือเปล่าอะ
เอ้ยอย่าดันอีก <laughs> ดันอีกติดเลยนะ
อ๋อโอเค อ้าว ฮัท
เอ๊ะ <laughs> นึกว่าหมุนได้ครั้งเดียว
<laughs> ไม่ตรงรู เอียด แล้วก็หมุนอีกรอบ
ทำไมฝรั่งเขาชอบรูปปั้นกากอยกันจังเลย
เฉพาะเกมนี้หรือเปล่า
หนูก็เห็นเยอะอยู่นะ
เขาสิ้นคิด
ดูมบุ๊กสอง
ถามเหมือน ถามเหมือนว่าทำไมคนไทยแบบมีรูปปั้นยักษ์เต็มไปหมด
<laughs>
เพราะมันเท่ไม่ใช่เหรอคะ
ไหลไหลไหม อ้าวไม่ไหล